คาถาถูกหวย ภายใน 3 วัน ฝันเห็นเลขเด็ด เทวดาเปิดดวง เสียงนี้ขอเป็นเสียงแห่งบุญ ขอให้ผู้ฟังทุกดวงจิต ตั้งมั่นอยู่ในศรัทธา ตั้งใจระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออัญเชิญหลวงปู่ หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้มีบารมีแห่งบุญและเมตตา มาประสิทธิ์ดลใจ เปิดทางโชคลาภให้แก่ผู้ฟังทุกท่าน เอาเถิด ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แม้แต่ฝันเห็นเลข ก็อาจเป็นสัญญาณจากเทวดาผู้รักษาดวง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาบอกโชค ผู้ใดได้ยินเสียงนี้ ให้ตั้งจิตมั่น อย่าฟังด้วยหูเพียงผ่านไป แต่ให้ฟังด้วยใจที่ศรัทธา เพราะบุญเก่าจะเปิดทางใหม่ในวันนี้ ก่อนภาวนา ให้ตั้งใจระลึกถึงพระรัตนตรัย พร้อมกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขออาราธนา พลังแห่งบุญเก่าที่ได้สั่งสมมา ขอให้เปิดทางให้ข้าพเจ้าถูกหวย ถูกโชค ได้รับเงินทองโดยชอบธรรม ข้าขอตั้งใจใช้ทรัพย์นั้นเพื่อทำบุญ ต่อยอดบุญ แบ่งปัน และช่วยเหลือผู้อื่น โอม คาถาบทที่ 1 คาถาเปิดดวงเรียกโชคลาภ ณชาลีติ มหาลาภา ภวันตุเม ให้สวดเกล้าจบด้วยใจแน่วแน่ ขอให้ลาภใหญ่ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ภายใน 3 วัน โชคลาภจงบังเกิด ขอให้ฝันข้าพเจ้าจงแม่น ขอให้เลขที่เห็นปรากฏชัด ขอให้บุญนำพาให้เลือกถูกเลขแห่งโชค เทวดาประจำตัว จงเปิดทางแห่งบุญให้ข้าพเจ้า ให้ดวงโชคนี้ปรากฏจริงใน 3 วัน คาถาบทที่ 2 คาถาเงินทองไหลมาไม่ขาด พุทธังนำโชค ธัมมังนำทรัพย์ สังฆังนำลาภา มหามั่งมี ให้สวด7 จบทุกเช้าเย็น ขอให้เงินทองหลั่งไหลโดยทางบุญ ขอให้ลาภใหญ่เข้ามาโดยไม่ขาดสาย ขอให้ข้าพเจ้ามีโชค มีชัย มีทรัพย์ใช้ไม่สิ้นสุด เงินทองจงมาโดยธรรม จงหลั่งไหลมาด้วยบุญเก่าและแรงศรัทธา คาถาบทที่ 3 คาถาฝันเห็นเลขเทวดา นะโมพุทธายะ เลขใดฝันเห็น ขอให้เป็นโชคจริง เมื่อฝันเห็นเลขใด ให้ภาวนาบทนี้ทันทีที่ตื่น แล้วแตะที่กลางอก ตั้งจิตกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอรับโชคนั้นไว้ด้วยใจใสสะอาด ขอให้เลขนั้นเป็นทางรวยโดยธรรม ขอให้ดวงข้าพเจ้าสว่าง และลาภหลั่งมาใน3 วัน คาถาบทที่ 4 คาถาเปิดบุญรับรางวัลใหญ่ นะมะพะทะ มหาลาภัง อิติพุทธภาวนา โชคข้าพเจ้าจงบังเกิด ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมา ทั้งจากการให้ทาน รักษาศีล หรือช่วยเหลือผู้อื่น จงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับโชคลาภโดยเร็ว ภายใน3 วัน ขอให้รางวัลใหญ่ปรากฏแก่ข้าพเจ้า ด้วยพลังแห่งบุญ ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า ด้วยแรงกุศลทั้งปวง บทเสริมแรงศรัทธา ทุกคาถาจะสำเร็จได้ต้องอาศัยศรัทธาและสติ อย่าสวดด้วยความโลภ แต่ให้สวดด้วยใจใส เมื่อใจสะอาด พลังบุญจะเปิดช่องทาง สิ่งที่ปิดบังจะถูกเปิดเผย โชคลาภจะเข้ามาโดยทางที่คาดไม่ถึง ผู้ใดสวดครบทั้งสี่บทนี้ติดต่อกัน 3 วัน ให้เชื่อเถิดว่า ดวงเปิดแล้ว หากฝันเห็นเลข ได้ยินเลขจากใครซ้ำๆ หรือบังเอิญเห็นตัวเลขบ่อยครั้ง ให้รู้ว่านั่นคือสัญญาณแห่งโชค ให้หยิบเลขนั้นไว้ทันที แล้วกล่าวเบาๆ ว่า ขอให้เลขนี้เป็นบุญโชค ข้าขอรับด้วยใจศรัทธา บทส่งท้ายเรียกพลังบุญ บุญเก่าจงส่งผล บุญใหม่จงเปิดทาง ข้าพเจ้าขอรับลาภรางวัลด้วยใจไม่ประมาท ไม่หลงมัวเมา แต่มีสติในทุกสิ่ง ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคดีถ้วนหน้า ได้เงินทองโดยธรรม ใช้ทรัพย์โดยบุญ ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเสียงนี้ มีโชคลาภทันตาเห็น สาธุ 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 คำอวยพรผู้ฟัง ขอให้ผู้ที่ได้ฟังเสียงนี้ ดวงเปิดโชคเกิด กรรมเก่าหมด กรรมดีต่อ ขอให้เทวดารักษา พระคุ้มครอง เงินทองหลั่งไหลเหมือนน้ำจากภูเขา และใน 3 วันต่อจากนี้ ขอให้ท่านได้รับข่าวดีแห่งโชค รางวัลที่ท่านรออยู่ จงปรากฏโดยพลัน สาธุ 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 จบคาถาถูกหวยภายใน 3 วัน ขอให้บุญหนุนนำ โชคจงปรากฏ รางวัลใหญ่จงเป็นของท่าน